มาดูเห็นกล้วยเรามา เห็นกล้วยเรามาแล้วอือ โอ้ เอาไหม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  เอาไหมจ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อนจ้าสวยๆสวัสดีค่ะ เอาเมื่อกี้เอาเอาเมื่อกี้ย่อสวยๆก่อนย่อสวยๆก่อน พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ ดูดูดูจันเจ้าวันนี้หิวค่ะหิวหิวหิว หิวไม่ต้องสั่งค่ะไม่ต้องสั่ง หิวแรงแล้วค่ะหิวแรงแล้ว โอ้ สงสัยไม่แป้งขางสงสัย พี่ดาวมาแล้วมั้งอ่ะ พี่ดาวกลับแล้วมั้งอ่ะ แป้งขางหาลูกชายแล้ว เดี๋ยวดูดูจะทำหรือเปล่า เห็นกล้วยแล้วจะทำหรือเปล่า นี่ฉลาดมากนะไม่ต้องสั่งเลย ดูดูดูไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้จะทำยังไง นี่ ยังไม่ได้อีกยังไม่ได้อีกนี่นี่นี่โอ้ยอุ้ยอุ้ยใจละลายใจละลายใจละลาย ใจละลายต้องให้กินก่อน เนี่ยเนี่ยดูดู ดูเล่นอยู่เล่นอยู่ ดูรู้ว่ากล้วยหมดแล้วจะสวัสดีอีกหรือเปล่า เนี่ย ตอนนี้กล้วยกล้วยเอามาหมดแล้วค่ะหมดแล้วดูค่ะดูอุ้ย ใครจะอดใจไหวอย่างนี้ ใครจะอดใจไหว ฮะ นี่ ใจละลายแล้วใจละลายแล้วจันเจ้าทำให้ใจละลายแล้ว เจ้าบอกว่าสวัสดีสองสามครั้งแล้วไม่ได้โมโหแล้วโมโหแล้ว โมโหให้ย่าแล้ว ย่าไม่ให้กินโมโหย่าแล้ว ดูดูจะทำยังไงเอา เอา ย่าไม่กินจะทำยังไง โอ้นอนเอาแล้วค่ะนอนเอาแล้วนอนเอาแล้วนอนเอาแล้วอุ้ยนอนสวัสดีแล้วอุ้ยอะไรจะน่ารักขนาดนี้ให้กินก่อนค่ะให้กินก่อนอดใจไม่ได้ อดใจไม่ไหวแล้วมาดูเห็นกล้วยเรามา เห็นกล้วยเรามาแล้วอือ โอ้ ใครจะอดใจไหวอย่างนี้ เจ้าบอกว่าใครไม่รักก็ให้อยู่ไปเนาะเจ้าเนาะเอ้ย ทำหน้าชงชานอย่างนี้เนี่ย ดูเคี้ยวหมดเอาใหม่ค่ะดูดูดูเคี้ยวหมดแล้วไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องโบกถ้าหมดแล้ว สงสัยวันนี้หิวค่ะหิวเพราะว่า นอนกำลังตื่นอ้าวโอ้นกนกบินค่ะนกบิน นกบินผ่านหน้า โอ้ดูดูดู ดู ให้กินก่อนให้กินก่อนให้กินก่อน เอาอิ่มแล้วเหรอทำตกน่ะ ฮะ อิ่มแล้วเหรอ ฮะ เอาเสียงด้วยเสียงด้วย เสียงด้วย เสียงยังไงเสียง เสียงก่อนเสียงก่อน เสียงก่อน ทำยังไงเสียงด้วย เสียงด้วย แม่เอาเสียงด้วย เสียงเสียงยังไงลูกเสียง <laughs> โอ้ย เกินแล้วจันเจ้าเกินแล้วเกินแล้ว นี่นางหน่อยเกินโตแล้วค่ะเกินโตแล้ว โอ้ จะสวัสดีหรือเปล่าจะขออีกไหม ขออย่างเดียวขออย่างเดียว หาโมโหยาแล้วโมโหยาแล้วไม่ให้สักทีเล่นอยู่นั่นแหละ ลูกคุยอะไรนักหนา เจ้าหิวแล้วเจ้าหิวแล้ว คุยอยู่นั่นแหละ ย่านี่โมโหให้ย่าแล้วเนี่ยคุยอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมให้กินสักทีนี่ ฟัดกฟัดกเฟียดซะแล้วก็ฟัดกเฟียดซะแล้ว เอา เจ้าบอกว่าโมโหคุยอยู่นั่นแหละ ไม่เห็นใจคนหิวเลย ฮะ เอามีเสียงครูแล้วค่ะเสียงครูแล้ว ไหนเสียงครูไหมสิ ครูไหม ไหนเสียงยังไงเสียงยังไง เอาเสียงใหม่ลูกเสียงใหม่ จ้าสวยๆจ้าสวยๆมีเสียงด้วยเลยจ้าสวยๆมีเสียงด้วย กดแล้ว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  กดแล้ว ไม่คุยกับย่าแล้วเขาว่าไม่คุยกับย่าแล้ว ไม่คุยกับย่าแล้ว เอ้ย ไม่ให้กินก็ลองดูสิจันเจ้าว่าอย่างนี้จะอ้อนอยู่นั่นแหละ อ้อนจนให้ใจละลายเลย ต้องให้ได้กิน ดูแม่เขาดูออตอนนี้ลูกว่ากล้วยหมดแล้วเริ่มอิ่มแล้วค่ะเริ่มอิ่มแล้ว ไปหาแม่แล้วจะทำยังไงทีนี้เอา เริ่มอิ่มแล้วเริ่มไม่สนใจแล้วแหละ เอาบอกว่าจะไปหาแม่แล้วหันกลับมาทำไมอีก หืม อิ่มแล้วไม่ใช่โบ หืม อิ่มหรือยัง ไปแล้วไปแล้วไปจริงๆแล้วทีนี้ เอาแล้วจะไปทำยังไง ทำยังไงเอาทำยังไง ทำยังไง ฮะ ไหนทำยังไง ฮะ เอาอีกแล้ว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 ดูมือน้อยๆดูมือน้อยๆเอา ดูดูดู เจ้าโมโหแล้วเจ้าโมโหแล้ว เจ้าโมโหแล้วไปดีกว่าไม่เล่นกับย่าหรอกย่าไม่เล่นด้วย หาแม่แป้งดีกว่า ดูดูดูไปทำอะไรเขาเนาะ ฮะ ทำอะไรเขาเนาะ ฮะ มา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 แม่แป้งมาให้เล่นด้วยมา อยู่กับย่ามา จ้า อ่ะกวักสวยๆกวักสวยๆ ไหนกวักเหมือนนาดาวเรืองดูสิเอาเร็ว เอากวักสวยๆหันตูดให้แล้วหันตูดให้แล้วไม่อยากดูตูดใครหรอก หืไม่อยากดูตูดเธอหรอกคนสวย หันหน้ามาสิคะ เอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากก่อนกล้วยเข้าปากก่อน เอาทำยังไงกล้วยเข้าปาก เร็วๆกล้วยเข้าปากก่อน กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากตีด้วย กล้วยเข้าปากกันเร็ว กล้วยเข้าปากก่อน ไม่สนค่ะไม่สนดูตาดูตา ดูตา ดูตาสิ เอาในกล้วยเอาทางนั้นเอา เอาเร็ว เอาเร็วไม่ต้องมาเสี่ยงตาใส่เลย เอากล้วย กดแล้วกดแล้วกดแล้วไม่ให้กิน ไม่ให้สักที เจ้าบอกว่าไม่กินก็ได้หรอก กดยาแล้ว ไม่ให้สักที อืมน่นน่นกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก กล้วยเข้าปาก เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดินี่นี่ ดูดูดูเห็นพี่หลงเห็นพี่หลงโอ้ยเห็นพี่เหลา เอาเอาเห็นพี่เหลาเอา อ่ะ อืม โอ้ไม่ให้ไม่ให้กินกล้วยกินหญ้าดีกว่าเจ้าบอกว่า ไม่กินก็ได้ กินหญ้าดีกว่า เอาใหม่แล้วเอาใหม่แล้วตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้ว ตั้งท่าแล้ว นี่ได้กินกล้วยแล้ว หายงอนแล้วหายงอนแล้ว หายงอนแล้วมาเอากล้วยไปกินแล้ว ไม่งอนญาติแล้วนะคะ เสียงฟ้ามาแล้วเสียงฟ้ามาแล้วฝนตกฝนตก ฝนจะตกแล้ว อยู่อยู่อยู่ดูดูดูเราเล่นกล้องอีกไง เจ้ามาทักทาย เอฟ ซี ด้วย รู้ เอฟ ซี คุยด้วยนะเนี่ยนะ ตัวแค่เนี้ย เร็ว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  มันไส้มันไส้ มันไส้จะเลยตัวน้อยๆนี่น่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักพี่ทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ